นิทานเรื่อง ร่างกายของฉัน ตัวฉันมีชื่อ ก็คือหนูดี หน้าตาแบบนี้ ไม่มีเหมือนใคร ดูนี่ใบหน้า ดวงตาแจ่มใส ผิวพรรณไฉไล สดใสผุดผ่อง ทั่วทั้งใบหน้า มีตาทั้งสอง ไว้ใช้แลมอง สิ่งของทุกอย่าง อีกทั้งหน้าผาก จมูกปากคิ้วคาง อวัยวะทุกอย่าง รักษาให้ดี ยิ้มสวยฟันงาม แวววามทุกซี่ ขาวสะอาดทั้งปี เพราะหนูดีแปรงฟัน ยังมีใบหู รับรู้สารพัน เสียงยาวเสียงสั้น และเสียงดนตรี หนูต้องรักษา หูตาให้ดี ทั้งสองอย่างนี้สำคัญแท้จริง แขนมือทั้งสอง จับต้องทุกสิ่ง จำเป็นอย่างยิ่ง สองข้างสัมพันธ์ สองเท้าก้าวเดิน เพลิดเพลินสุขสันต์ ใช้งานทุกวัน ประโยชน์นั้นมากมี ผักสดผลไม้ อย่าได้หน่ายหนี กินแล้วจะดี ดูซีแข็งแรง ออกกำลังกาย ทำให้เข้มแข็ง ไม่ล้าอ่อนแรง สดใสเบิกบาน